อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ ทุกวันที่ สิบสี่ เดือนกุมภาของทุกปีนะครับ Blox Fruits จะได้ทำการอัปเดตอีเวนต์วาเลนไทน์เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ รอดูกันปีนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นนะครับ ใครที่รอผ้าคลุมวาเลนไทน์อยู่ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่า Blox Fruits จะอัพมาแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น เรามีโอกาสแค่หนึ่งครั้งต่อปี เพราะฉะนั้นพยายามเก็บรวบรวมให้ได้นะครับ ช่วงที่รอ Blox Fruits ตัวเต็มอัปเดตนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรทำเลย วันนี้ผมเลยมาเล่นที่แมพบล็อกฟุต indra fruits นะครับ เพื่อที่จะมาสุ่มหาผลมังกร เขาบอกว่าถ้าหากเราสุ่มไปเรื่อยๆ มันมีโอกาสได้ผลมังกร การสุ่มผลในแบบนี้จะมีอยู่ สอง วิธีนะครับหนึ่งเลยเรามาสุ่มกับซีโอเลตนะครับ หรือว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้นี่เอง อันดับที่ สอง คือการใช้คำสั่งคำสั่งใช้ประมาณนี้นะครับ ให้พิมพ์ว่า slash roll นะครับ พิมพ์ไปประมาณนี้นี่ครับ เราก็จะได้ผลปีศาจออกมาแบบนี้ สิ่งที่ผมต้องการในวันนี้คือผลมังกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งจีน อะไรก็ได้นะครับ ขอแค่หนึ่งผลเท่านั้น เรามาดูกันว่าผมจะใช้เวลานานแค่ไหน หรือว่าผมจะไม่มีดวงเลยนะครับ มาลองกับซีโอเลตก่อนเลยแล้วกัน จะได้ไหม โอ้ ผลเสือครับ Tiger ว้าว ไปต่อ ล็อกเก็ตกับสปริงแม่งยังตามหลอกหลอนเนียนแบบนี้เลย <laughs> มาไหม แมมมอส ทำไมแมปปลอมแม่งดวงดีจังวะ พอเล่นแมปจริงนี่ดวงไม่มีเลยนะ อุ้ยมังกร ผลพาครับ โอเค เรื่อยๆครับเรื่อยๆเดี๋ยวนะทำไมเขียนว่าผลแสงแต่เป็นผลไฟ รอบนี้ล่ะ ได้อะไร เลิฟ แล้วก็สั่น โอเค ไป เรื่อยๆครับ ฟินิก ฟินิกมา โอเค โอ้คิซึเนะ love love ใกล้ถึงวาเลนไทน์แล้ว เอาผล love ไป โอ้คิซึเนะเวนอม ได้เวนอมครับ โอ้มังกรสองตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย ชีเล็ก ใกล้แล้วผมรู้สึกว่ามังกรใกล้จะมาแล้ว ล็อกเก็ต มาไหม มังกร สัน เยติ ว้าว โอ้ เวนอม rework ปะเนี่ย เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน จัดต่อ อุ้ย มังกร เฮ้ย เอ้า โอเคครับ ได้จริงครับทุกคน โอเค แสดงว่าแมปนี้สุ่มได้ผลมังกรจริงครับนี่เลยผมสุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งมานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณ ยี่สิบสาม ครั้งครับต่อมาเดี๋ยวผมจะลองสุ่มแบบใช้คำสั่งดูนะครับมันจะได้ไหม เยติ เวนอม ไปไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆ ลองดูเรื่อยๆครับ มาไหม ถ้ามาเดี๋ยวรูปมังกรจะขึ้นมาเองนะครับ ตอนนี้ได้ผลซ้ำเรื่อยๆแล้ว โอ้ ได้ผลหมาป่าด้วยครับ What ถ้าใครไม่มีอะไรทำก็มาเล่นแบบนี้สนุกสนุกขำๆได้นะครับรอเวลารอ blox fruits ตัวเต็มอัปเดต ไว้เจอกันครับ